ยังไม่รู้ว่าประชาธิปไตยคืออะไรหรอ
ความเท่าเทียม
ความเท่าเทียมกันค่ะ
เสียงข้างมาก
เสียงข้างมาก
ความเท่าเทียม
ก็อำนาจ
คนส่วนมากรับฟังเสียงของคนส่วนน้อยค่ะ
ความขัดแย้ง
การใช้เสียงส่วนมาก ความเท่าเทียมบนความถูกต้อง
อุดมคติค่ะ
หลัง
ยอมรับเสียงส่วนมาก
ความเท่าเทียม
ยังไม่รู้ว่าประชาธิปไตยคืออะไร
ความขัดแย้ง
เสียงข้างมาก
จากโจทย์ที่ว่าผู้นำกับการพัฒนาประชาธิปไตยอย่างยั่งยืน กลุ่มนกยูงได้ตีความในสามคำหลักได้แก่ ผู้นำ การพัฒนาและประชาธิปไตยอย่างยั่งยืน โดยผู้นำได้ตีความออกเป็นกลุ่มชั้นนำ การนำ สนับสนุน การพัฒนา ตีความเป็นส่งเสริม การมีส่วนร่วม ดำเนินการออกแบบกิจกรรม และประชาธิปไตยอย่างยั่งยืน ขยายความออกเป็น ความเท่าเทียม ลดความเหลื่อมล้ำ ขยายผล ต่อเนื่อง ยั่งยืน และพลเมืองดิจิทัล นำไปสู่โครงการของกลุ่มนกยูงที่มีชื่อว่า Democracy When Young Generation Are Thinking ค้นหาคำตอบประชาธิปไตยผ่านมุมมองเยาวชนไทย Gen Z โดยมีจุดประสงค์สำคัญอยู่สองประการ คือ หนึ่ง เพื่อสำรวจทัศนคติต่อประชาธิปไตยของเยาวชน Generation Z ซึ่งตัวชี้วัดคือการเก็บข้อมูลจากเยาวชนอย่างน้อย หนึ่งร้อย คน สอง เพื่อพัฒนาเครื่องมือชี้วัดทัศนคติเกี่ยวกับประชาธิปไตยของเยาวชน Generation Z ซึ่งตัวชี้วัดคือชุดโปรแกรมต้นแบบจำนวนหนึ่งชุด ในการจัดโครงการครั้งนี้ กลุ่มนกยูงได้เก็บข้อมูลกับเยาวชน Generation Z จากหลากหลายพื้นที่ถึง เจ็ด โรงเรียน เจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ ได้แก่ โรงเรียนเพลินพัฒนา จังหวัดกรุงเทพมหานคร โรงเรียนเตรียมทหาร จังหวัดนครนายก โรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญา ราชวิทยาลัย จังหวัดนครปฐม โรงเรียนกำเนิดวิทย์ จังหวัดระยอง โรงเรียนลือคำหารวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ และโรงเรียนภูเก็ตไทยหัวอาเซียนวิทยา จังหวัดภูเก็ต การทำงานในโครงการนี้ กลุ่มนกยูงได้แบ่งกระบวนการเป็น สาม ส่วน หก ขั้นตอน ส่วนที่ หนึ่ง คือ Education ส่วนที่ สอง คือ Keyword Finding and Collection และส่วนที่ สาม Interpretation ส่วนที่ หนึ่ง Education ในส่วนนี้เริ่มตั้งแต่สมาชิกภายในกลุ่มเตรียมความพร้อมด้วยการศึกษากติกาและวิธีการเล่นของเกมประชาธิปไตยที่ชื่อว่า Sim Democracy เพื่อให้สมาชิกภายในกลุ่มเกิดความเข้าใจและชำนาญในการเล่นเกมดังกล่าว แล้วจึงนำไปใช้ในขั้นตอนที่ หนึ่ง คือการให้ความรู้กับเยาวชน Generation Z ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายทั้ง เจ็ด โรงเรียน ในการเล่นเกม Sim Democracy เพื่อให้เกิดความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยผ่านการเล่นเกม เมื่อให้ความรู้ผ่านเกมเสร็จสิ้นแล้ว จึงเข้าสู่ขั้นตอนที่ สอง คือการเก็บข้อมูลความหมายประชาธิปไตยจากเยาวชนกลุ่มเป้าหมาย เพื่อเก็บข้อมูลนั้นเป็น Database เพื่อนำไปใช้วิเคราะห์ในกระบวนการส่วนต่อไป ส่วนที่ สอง Keyword Finding and Collection เมื่อรวบรวมความคิดเห็นของเยาวชนผ่านการทำแบบสอบถาม ขั้นตอนที่ สาม วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อหาคำสำคัญ จะพบว่าเยาวชนมีความสนใจในเรื่องเกี่ยวกับประชาธิปไตยในหลายประเด็น ซึ่งคำสำคัญที่เยาวชน Generation Z สนใจ และตอบแบบสอบถามมากที่สุดกว่าร้อยละสามสิบ คือคำว่า ประชาชน ลำดับที่ สอง ร้อยละสิบห้า ได้แก่คำว่า พัฒนา รองลงมาคือคำว่า บริหารและเลือกตั้ง มีสัดส่วนร้อยละสิบ และคำว่า สิทธิและเท่าเทียม มีสัดส่วนร้อยละแปด และร้อยละเจ็ดตามลำดับ จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนที่ สี่ การเก็บข้อมูลตีความข่าวจากคำสำคัญ ในขั้นตอนนี้คือการนำคำต่างๆ ไปเทียบกับข้อมูลข่าวที่เก็บรวบรวมจากฐานข้อมูลจากโปรแกรม Twitter เพื่อดึงข่าวที่มีข้อความตรงกับกลุ่มคำสำคัญ โดยใช้โปรแกรม Doccano เพื่อให้เยาวชนได้อ่านข้อความและตีความเนื้อข่าวที่ได้อ่าน ส่วนที่ สาม Interpretation ขั้นตอนที่ ห้า วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อหาผลการตีความข่าว กลุ่มนกยูงได้ใช้ระบบ Data Science Model ในการวิเคราะห์ภาษา เพื่อแสดงถึงลักษณะของรูปประโยค ที่ทำให้กลุ่มเป้าหมายเกิดความรู้สึกที่แตกต่างกัน ขั้นตอนสุดท้าย การสร้างโปรแกรมต้นแบบเพื่อใช้ในการประมวลผล โปรแกรมต้นแบบที่สร้างขึ้นนี้ จะนำไปใช้ในการตีความหรือวิเคราะห์ทัศนคติของกลุ่มเป้าหมายที่มีต่อข้อมูลนั้นอย่างไร จากการนำเสนอภาพรวมการทำงานในระยะเวลา สาม เดือนที่ผ่านมากับ ห้า ภูมิภาค เจ็ด โรงเรียน หนึ่ง มหาวิทยาลัย เก้าร้อยห้าสิบแปด ชุดคำตอบ สิบสี่ คำสำคัญ หนึ่ง โปรแกรมต้นแบบ ยี่สิบแปด ครูอาจารย์ สี่ นิสิต และ สองร้อยสี่สิบเก้า นักเรียน เราจะมาทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งไปพร้อมๆกันกับตัวแทนกลุ่มนกยูง